สวัสดีค่ะ พบกับครูสมพรอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูจะชวนมาเลี้ยงหอย ครูจะนำเสนอในหัวข้อที่ว่า ถ้าน้ำที่เลี้ยงหอย เกิดวิกฤตคือมีสีประมาณนี้นะคะ สีประมาณนี้ เราไม่แน่ใจเลยว่า จะเป็นน้ำเน่า น้ำเสีย หรือน้ำไม่ค่อยจะดีต่อสุขภาพหรือชีวิตของ หอยเชอรี่สีทอง เราก็จะเปลี่ยนทันทีเขาเรียกว่าวิกฤต ทางน้ำ และสิ่งแวดล้อมของหอยนะคะ ทีนี้วิธีการที่จะแก้ปัญหาก็คือรีบช่วยเหลือทันทีเลยแทนที่เขาจะตายยกบ่อ นะคะ ซึ่งมีกลิ่นด้วยนะคะเนี่ย มีกลิ่นแล้วก็ สีไม่ค่อยจะสวยนักนะคะ เพราะเป็น บ่อปูนเราจะต้องรักษาความสะอาด แต่ถ้าเป็นบ่อดินมันจะมีดินอยู่ข้างล่าง มันก็จะตกตะกอนไป แล้วก็ไม่ต้องห่วงมากมายนัก อันนี้มันเป็นบ่อปูนนะคะ เพราะฉะนั้นด้านล่างไม่มีดิน เพราะฉะนั้นเราก็จะต้อง ใส่ใจในเรื่อง การเปลี่ยนน้ำ การดูแลรักษา วิธีการแก้ปัญหามีอยู่2อย่าง คือประการที่1ก็คือเปิดน้ำเก่าทิ้ง คือปล่อยน้ำ ทิ้งไป แล้วก็ใส่น้ำใหม่ โดยที่ไม่ต้องเอาตัวหอยออก นะคะ ประการที่2ก็คือ เอาตัวหอยออกไปให้เขาไปอยู่ในบ่อใหม่ อันนี้ในกรณีที่เรามีบ่อสำรองหลายๆบ่อนะคะ แล้วก็เปิดน้ำทิ้ง แต่วันนี้ครูจะเลือก วิธีการที่2คือ ตักเอาหอยขึ้นมาย้ายบ่อ ก็ไปพักในบ่อ ที่ว่าง เพราะครูมีบ่อสำรองหลายบ่อ นะคะ และน้ำครูไม่เปิดทิ้ง ครูก็จะปล่อยเอาไว้ โดยการตักเอาน้ำไปรดต้นไม้ ต่างๆได้อย่างดี มาดูวิธีการแก้ปัญหา ของครูนะคะ อันดับแรกเลย ครูก็จะเอาตัวหอยขึ้นมาก่อน มาดูกันเลยนะคะ น้ำดำคักเลย น้ำข้างบนนี่ใสแต่ข้างล่างนี่ ดำคลักเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ได้แล้ว ครูก็จะเอาไปลงบ่อใหม่ค่ะ มาดูบ่อปูน เป็นบ่อใหม่ที่ครูจะ ย้าย พ่อแม่พันธุ์หอยนี่มาลงนะคะ ซึ่งครูได้กักขังน้ำเอาไว้แล้วหลายวัน แต่ น้ำประปาตรงนี้ จะมีคลอรีนต่ำมาก ครูได้ทดลองดูแล้วว่า เปิดน้ำประปาสดๆใส่เลยก็ใช้ได้โดยที่น้องหอยก็ปลอดภัยนะคะ ซึ่งตรงนี้ก็เป็นเขตมีนบุรีกรุงเทพมหานครนะคะ คลอรีนต่ำ เพราะฉะนั้นเราจะไม่ห่วงในการที่จะมากักขังน้ำเอาไว้ นะคะ แต่ ถ้าบ่อว่างเมื่อไหร่ครูก็จะเลี้ยงไอ้พวกปลาสอดปลา หางนกยูงและพืชน้ำเอาไว้ เตรียมพร้อมสำหรับการแยกขนาดหอยหรือ การย้ายหอยเมื่อเกิดวิกฤตน้ำในบ่อเก่านั้นมันเน่านะคะ อย่างไรก็ตามแม้จะขังน้ำเอาไว้นานแล้ว แต่ความแตกต่างกันระหว่างบ่อเก่ากับบ่อใหม่ อุณหภูมิจะแตกต่างกันนะคะ บ่อปูนนั้นอาจจะตากแดดตลอดเวลา บ่อปูนนี้อาจจะอยู่ใต้ต้นไม้ จะเป็นที่ร่มแล้วก็จะมีความเย็น มีอุณหภูมิที่แตกต่างกันว่างั้นเถอะ เพราะฉะนั้นครูจะ ย้ายหอยมาใส่บ่อใหม่เมื่อไหร่แล้วครูจะใช้ใบตูนซึ่งเป็นใบที่มีความกว้าง และ พอที่จะรองรับน้ำหนักของหอยเชอรี่โดยเฉพาะพ่อแม่พันธุ์นี่ตัวเขาใหญ่ ครูก็จะปูไปอย่างนี้ค่ะ แล้วก็เอาตัวหอยเนี่ยลง นี้ จับเบาๆนะคะ กรอบมากเลยผิวเขา แม่พันธุ์เขาตัวใหญ่มาก พ่อแม่พันธุ์เนี่ย ตัวใหญ่ เพราะฉะนั้นเวลาไข่อ่ะ ไข่เขาจะพูใหญ่ไปด้วย ขณะที่นำหอยลงครูก็จะเพิ่มน้ำนะคะ เพราะในบ่อเก่าในน้ำระเหยขึ้นไปเยอะ เปิดเบาๆให้มันเสียงจ๊อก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  คล้ายๆกับว่าฝนกำลังตก หลอกเขา เดี๋ยวเขาก็ จะจับคู่กันเป็นแถวเลยค่ะ การที่ครูใส่ใบนี้ก่อน เพื่อปรับสภาพอุณหภูมิในน้ำ ให้เขาปรับตัว แล้วก็ค่อยๆจมลงไป หรือเดินออกไป หรือกัดแทะใบตูนเป็นอาหารก่อนนะคะ นี่ได้ยินเสียงจ๊อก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  นี่ตัวแม่พันธุ์ทั้งนั้นนะคะ แม่พันธุ์กับพ่อพันธุ์ เดี๋ยวพรุ่งนี้เขาก็จะออกไข่มากมายจ๊อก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  จมไปแล้วเดินแล้ว นี่ครูเปิดน้ำลงตอนบ่าย น้ำประปานี่ก็จะมีความอุ่น มาผสมกันกับน้ำเก่า อ้าวนี่ไปดูน้ำในบ่อเดิม ตอนแรกที่ครูตักให้ดูจะเป็นสี น้ำตาลอ่อนๆจะขุ่นประมาณนี้บางคนชะล่าใจว่าน้ำยังดีอยู่ แต่ถ้าลอง คนแล้วก็น้ำดำมากเลย นี่ครูก็จะไม่ทิ้งนะคะไม่เปิดทิ้งครูก็จะตักเอาไปรดต้นไม้เพราะเราไม่รีบที่จะใช้บ่ออันนี้ บ่อนี้ว่างจากการเลี้ยงหอยเราก็ทยอยเอาน้ำไปรด ไม่เปิดทิ้งทันทีนะคะ ตักน้ำทุกวันตอนเย็นแล้วก็ตักออกอีก ใช้กระป๋องน้อยๆนะคะตักทีละน้อย เมื่อเราเลิกตักนะคะเขาก็จะตกตะกอนแล้ว ตกตะกอนไอ้พวกขี้ดินขี้โคลนทั้งหลายก็จะทำให้ข้างบนนี่จะมีน้ำใส มองเห็น ตัวหอยที่มันเหลือตกค้างอยู่เราก็มาตักเอาไปนะคะ ตอนเราตักน้ำไปรดต้นไม้เราก็ต้องระวังด้วยนะ เดี๋ยวจะเอาหอยไปทิ้ง ไปลงบ่อนั่นต่อ เพื่อนๆก็ลงไปใต้น้ำแล้ว มาถึงก็มา สวีทกันเลย น้ำใสใช่ เห็นไหมจับคู่กันเป็นแถวเลย เราก็ทำการให้อาหารไปเลยค่ะ ให้เสร็จไปเลยนะคะจะได้ปิดบ่อ ครูก็จะให้ทั้งใบตูนแล้วก็ต้นตูนนะคะ ที่เขาชอบ หอยทุกวัยชอบ มันนิ่ม จะมี อาหารเม็ดด้วยก็ได้ค่ะแต่วันนี้เราให้แค่นี้พรุ่งนี้ก็จะกินเกลี้ยงเลยค่ะอ้าวทำการปิดบ่อ บ่อนี้อยู่ใต้ต้นไม้นะคะ ใบไม้ก็จะร่วง ต้องปิดตะข่ายอย่างนี้ มิดชิดเลยค่ะ ตั้งแต่ด้านโน้น ถึงด้านนี้ มิดชิดมาก การนำเสนอการแก้ปัญหาวิกฤตน้ำเน่า โดยการย้าย ตัวพ่อแม่พันธุ์มาบ่อใหม่ แล้วก็ตักน้ำเก่าไปใช้ ที่ครูนำเสนอคงมีประโยชน์และนำไปประยุกต์ใช้ได้ กรุณากดไลค์กดแชร์และอย่าลืม Subscribe ติดตามวิธีการเลี้ยงหอยเชอรี่สีทอง ที่ครูจะนำเสนอในคลิปต่อๆไปอีกนะคะ ขอพระเจ้าอวยพรทุกๆท่านค่ะ สวัสดีค่ะ